สวัสดีครับ วันนี้กลับ มาพบกับบาสนะครับ ซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะครับ วันนี้ผมพามาดูที่ห้าไร่นะครับห้าไร่ ห้าไร่กว่าๆนะครับห้าไร่กว่าๆที่ตรงนี้อยู่ที่อำเภอพนมไพรนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ตำบล นานวลนะฮะนานวล ที่ตรงนี้เห็นไหมด้านหลังผม ที่ตรงนี้เป็นโคกหนองนานะครับทำเสร็จแล้วเป็นโคกหนองนา นี่ครับสระน้ำ นี่ฮะข้างหลังนะฮะ นี่ครับ ผมไม่ได้มารีวิวนานแล้วนะครับ คือ ฝนตก ฝนตกเป็นเดือนเลยนะครับ เดือนหนึ่งฝนตกเดือนหนึ่ง ก็ หัวโล้นเพิ่งไปบวชตาก็เสียมานะครับ ที่ตรงนี้ห้าไร่กว่าๆนะครับห้าไร่กว่าๆเดี๋ยวผมจะลงโฉนดและรายละเอียดให้ทีหนึ่ง เดี๋ยวผมกลับกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับกลับกล้องแล้วนะครับ นี่ฮะ ที่ตรงนี้อยู่ห่างจากถนนหลวง สองศูนย์สี่สามนะครับพนมไพรอาจสามารถ อำเภอมหาชนะชัยนะฮะขึ้นไปตรงนี้นะครับ นี่ฮะขึ้นไปถนนใหญ่นะ ห่างจากถนนหลวงนี่แค่ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับช่วงนี้ก็ประมาณห้าโมงกว่าๆสี่โมงกว่าๆถึงห้าโมงครับ ที่ตรงนี้จะหันหน้าไปฝั่งนี้นะครับตรงนี้ ตรงนี้คือคันแทนา คันนานะ ไปปึ๊บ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 ห้าไร่นู่น เลย เถียงนาไปอีกแล้วฮะนู่น นี่ครับหน้ากว้าง หน้ากว้างก็ คันนาตรงนี้นะครับหน้ากว้างก็จะถึงต้นต้นต้นดู่ตรงนู้นนะฮะ นี่ครับ ที่ตรงนี้ทำเป็นโคกหนองนาเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ใครต้องการที่นาแบบ ไม่ต้องถมนะครับไม่ต้องถม คือนี่มีทีมงานมาลอก ให้เสร็จแล้วนะครับ ไปตรงนี้ เป็นหมู่บ้านบ้านชาติเจริญนะฮะบ้านชาติเจริญ ตรงนี้ไฟน้ำพร้อมนะครับนี่ครับ ไฟน้ำพร้อม นี่ครับมีไฟฟ้ามีน้ำหมู่บ้านข้างหน้าคือหมู่บ้านบ้านโนนศิลานะครับห่างจากตัวอำเภอพนมไพรแค่ ประมาณหกกิโลได้นะครับหกกิโล นี่ครับ ที่นาที่นาไม่ได้ทะแยงไปทางนู้นนะที่นาจะหันหน้าไปทางนี้แล้วก็ ตรงไปทางนู้นนะครับ นี่ครับมาดูกัน นี่ ดินก็เป็นดินเหนียวนะครับ ข้าวสวยอยู่นะครับข้าวในนาก็ดินดีนะครับดินเป็นดินเหนียวผมก็ เดินเดินดินก็ติดรองเท้านะครับ จะขายห้าไร่กว่าๆนี่ ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะฮะเป็นโฉนดครุฑแดง หน้ากว้างติดถนนสาธารณะเนี่ย ผมกะคร่าวๆก็ประมาณ ประมาณ ประมาณเกือบ สี่สิบกว่าๆถึงห้าสิบเมตรได้นะครับ น้ำไฟพร้อม บรรยากาศดีนะฮะ ใครที่กำลังหาที่นา แบบเป็นโคกหนองนาไม่ได้ลงทุนเลยนะฮะคือ มาแล้วก็มาสานต่อ เนี่ยฮะ มาสานต่อมีคนขุดสระให้แล้วเอาปลามาเลี้ยง มาปลูกบ้าน เนี่ย ฝั่งนี้ก็ไปแบบนี้นะ นี่ครับตรงข้าวต่ำๆสูงๆนะ นั่นคือ เอาง่ายตรงต้นยูคาลิปตัสดีกว่า นะข้าวมันต่างระดับกันอยู่ หนึ่งล้านแปดแสนบาท ราคานี้ ค่าโอนคนละครึ่งนะครับ ถ้าใครสนใจก็ มาดูนะครับ เดี๋ยวดูสิครับน้ำในนานี่เต็มเลยนะ ฝนตกเป็นเดือนเลยนะครับผมไม่ได้มารีวิวที่ วันนี้ตากล้องผมก็ ไม่ว่างนะครับตากล้องวันนี้ก็ เพิ่งมาเปิดกล้องก็ลองมาดู หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับ ราคานี้ค่าโอนคนละครึ่ง นี่ฮะเป็นโคกหนองนา น่าจะยาวไปติดถนนฟืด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 ไปตรงนี้นะฮะ โอเคถ้าใครสนใจก็ ติดต่อมานะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า นะครับบาสครับสวัสดีครับบ๊ายบาย